ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Brinkkty and Friend นะคะ แล้วก็ Cafe Hopping อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่กูว่านานแล้วล่ะ หลายคลิปเหลือเกิน คาเฟ่มันก็มีเหมือนดอกเห็ดเนาะ คลิปเนี้ยเรามาเป็นธีม เออ เราจัดธีมคาเฟ่ hip street art ปกติเราจะมากับเมลกับปอม แต่วันนี้เราเพิ่มมาอีก สอง ก็คือเฟิร์นกับ hip hip ไง เราจะให้เข้ากับผู้ชายด้วยก็เลยเลือกแบบ dark dark มาจะพาทุกคนไปทั้งหมด สี่ คาเฟ่ในธีมเดียวกันนะคะ ทั่วกรุงเทพบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยกดไลค์รอไว้เลย เพราะแต่ละที่เนี่ยเด็ดจริงอะไรจริง มีสิ่งหนึ่งที่ต่อให้เราจะไป สี่ คาเฟ่แต่เราจะใช้เหมือนกันทุกคาเฟ่ไม่เปลี่ยนเพราะเราคุมธีม
อ๋อ
ก็คือเราจะใช้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม อันนี้เลยค่ะของ Charles and Keith นะคะ Charles and Keith Collection เนี้ยบอกเลยว่ามันเลิศมันตาร์ทมันเหมาะกับคาเฟ่ที่เราจะไปมาก คอลเลกชันนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดใช้ได้กระทั่งแม้ว่าคุณผู้หญิง คุณผู้ชายจะสายไหนมันใช้ได้หมดเพราะว่ามันฟังก์ชันมาก รุ่นนี้นะคะจะชื่อรุ่นว่า
Spectrum Series นะคะ
เขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่ทำให้กระเป๋าดูสนุกขึ้น ลายกราฟิกนี้นะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายเส้นของการเต้นของหัวใจ ที่มีความเชื่อมโยงระหว่างความหวังและความฝัน Heart beat listen to my heart beat beat แล้วก็ที่เราพา สาม คนนี้มาเนี่ย เพราะว่าทั้ง สาม คนนี้เนี่ยเขาชอบกระเป๋าของ Charles and Keith กันอยู่แล้ว ตามกันอยู่แล้วปะ
มาก
ตามน่ารัก
ชอบ
มีไปยันรองเท้า
เออ บอกเลยว่าคือเขาซื้อกันอยู่แล้ว เดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยพูดรุ่นของตัวเองก่อนที่เราจะพาไปคาเฟ่แรกละกัน ของบิงนะคะจะใช้ Charles and Keith Spectrum Series รุ่น Chain Handle Cross Body Bag สามารถใส่สายได้ สอง แบบนะคะ จะสะพายเป็น Shoulder Bag หรือว่าเป็น Cross Body ก็ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถถอดส่งถอดสายได้หมดเลย มันจะมีความเก๋มาก คือเราสามารถถือกระเป๋าได้หลายแบบในใบเดียว ตัวนี้ของบิงนะคะ เขาจะมี lipstick case มาให้ด้วยเป็นอันเล็กๆแบบนี้เอาไว้ใส่ลิปสติกบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดกระเป๋าก็ได้ ก็เอามาแขวนห้อยเก๋ๆแบบนี้ แต่จะบอกว่าข้างในอ่ะคือใส่ของได้เยอะมาก จะมือถือจะแป้งจะกระเป๋าตังค์คือใส่ได้หมดนะคะ มีช่องให้ใส่เสียบบัตรด้วยซึ่งมันดีมาก แล้วของบิงอะความเก๋คือผู้หญิงถือได้ ผู้ชายถือดีอย่างเลแกนถือได้ไหมอ่ะลองสิเห็นว่าผู้ชายก็ถือได้ก็จะมีความเก๋ไปอีกแบบนึง
ของปอมนะคะก็จะเป็น Charles and Keith Collection Spectrum เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Front Flap Long Wallet นะคะ อันนี้ก็คือ functional มาก ขนาดกระทัดรัดใส่ของที่จำเป็นได้หมด อย่างวันนี้เนี่ย ปอมก็ใส่มือถือกุญแจรถของจุกจิก เช่น ลิปสติก จะถือเป็น cross body ก็ได้ เขาก็จะมีสายยาวมาให้ คืออันนี้ก็คือจะเป็นแบบ two in one มาก เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเปิดออกมา มันจะเป็นเหมือนกับว่าแบบยกกระเป๋าตังค์มาไว้ในกระเป๋าสะพาย มันจะเป็นช่องให้ใส่ของ ตรงนี้มีซิปให้ด้วย แล้วก็จะเป็นแบบว่าช่องเสียบการ์ดใส่โทรศัพท์ข้างหน้าข้างหลังก็คือแบบใส่ของจำเป็นเออ
ทัวร์ใบนี้
เลิศ
ของเฟิร์นนะคะ ก็จะเป็น card holder Charles and Keith รุ่น Spectrum เหมือนกัน เป็น Top Zip card holder นะคะ คือเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่แบบพกของน้อยอะไรอย่างงี้ก็จะใช้เป็น card holder แทน สามารถใส่บัตรใส่แบงค์แล้วก็ใส่เหรียญได้ เออออกไปซื้อของอะไรเงี้ยรีบๆหยิบแค่ card holder ไปก็คือตอบโจทย์มากใช้ง่าย
เก๋นะ
เก๋
อ่ะในส่วนกระเป๋าของเรานะ คือเป็น Charles and Keith Spectrum Series รุ่น Double Chain Handle Tote Bag คือรุ่นนี้เราชอบมากเพราะว่ากระเป๋ามันใหญ่แล้วเราเป็นคนแบบบ้าหอบฟางก็จะใส่ของได้เยอะ ถือได้หลายวิธีด้วย Mix and Match ได้ง่าย ให้เข้ากับการใช้งานจะถือด้วยมือก็ได้ หรือว่าจะสะพายไหล่ก็ได้ รุ่นนี้คือมีสายกระเป๋าหนังแถมมาให้หนึ่งสาย ซึ่งเราสามารถถอดสายกระเป๋า tote ออกมาใส่กระเป๋า pouch bag ได้ pouch bag เนี่ยเอามาเป็นกระเป๋าที่แบบจัดระเบียบใส่ของจุกจิกอะไรเงี้ยก็ได้ อย่างเราคือช่วงนี้เล่นกล้ามก็จะชอบใส่ของเยอะๆหนักๆไม่ชอบสะพายเพราะเราอยากให้คนอื่นเนี่ยเห็นเส้นสายเลือดที่แบบบีบกล้ามกรุบกริบอะไรอย่างนี้พอเห็นแล้วมันก็แบบน่าใช้มันเท่มากๆเลยอะ
อ่ะและนี่ก็คือทั้ง สี่ รุ่นที่เราใช้นะคะ ในคอลเลกชันนี้บอกเลยว่ามีตั้งแต่กระเป๋าไซส์น้อยจนถึงของที่จุได้มาก ซึ่งใครที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นปังๆ มาบอกท้ายคลิปด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้ แต่ก่อนอื่นตอนนี้เนี่ยเราเข้าคาเฟ่แรกกันก่อนคาเฟ่แรกบอกเลยว่าเก๋มากคาเฟ่แรกชื่อว่า Pool Overlap นะคะร้านนี้เนี่ยคอกาแฟไม่อยากให้พลาดและร้านเขา feeling แบบเกาหลีสุดติดรถไฟฟ้านะคะ ไปกันเลยปะไปจ้า
ไป
อะไรนะคะ
ไปเลยจ้า
อ่ามาถึงในร้านแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยดังๆของเขาก็จะเป็น coffee ซึ่งจริงๆเขามี ห้า สาขา แต่สาขาเนี้ยเป็นสาขาหลักของเขา ซึ่งอยู่ตรงเพชรเกษม สี่สิบแปด เลย
ก็คือเขาแบบเป็นเขาเรียกว่า specialist ด้านกาแฟอะทำโรงคั่วเองสังเกตนะร้านไหนที่มีโรงคั่วเองอะกาแฟร้านนั้นมักจะอร่อยเพราะเขา taste เองชิมเองแล้วเขาก็สามารถบอกลูกค้าได้ว่าแบบมันเป็นรสชาติยังไง top note คืออะไร
อ้า
เอ
ว
อ
ตอนนี้เราขึ้นมาในข้างบนร้านแล้วนะคะ ที่จริงร้านเนี้ยคือบิงเคยมาแล้วจะบอกว่าถ่ายรูปสวยมาก แล้วเขาก็จะเป็นแนวแบบเหมือนห้องแลบวิทยาศาสตร์
ใช่ แล้ววันนี้ก็จะมีโชว์พิเศษนะคะทุกคนก็จะเป็นการที่แบบโชว์ปรุงกาแฟให้เราดูก็
จากดรเลกิส
เดี๋ยว
And the also here all เครื่องวัดอุณหภูมิกาแฟครับเวลาเรากินกาแฟเราต้องกินในอุณหภูมิที่เหมาะสมเท่านั้นเราเทกาแฟในนมเนี่ยเราไม่ควรจะเทไปตรงๆเราควรเทให้เป็นเป็นชั้นกัน
น้ำแข็งกูละลายหมดแล้วมึงรู้ใช่ไหม
เวลาเทชาเขียวเนี่ยเราควรจะไม่ควรเทแบบเบาๆเราควรเทแบบ แล้วชาเขียวกับนมเนี่ยจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจน
อันนี้ลองกาแฟค่ะแล้วจะบอกว่ากาแฟร้านเนี้ยเข้มข้นมาก
คือจริงๆ คนที่แบบชอบกินกาแฟร้านนี้อาจจะตอบโจทย์ เพราะว่ากาแฟเขาเป็นแบบ specialty เนาะ
งั้นเดี๋ยวเราออกไปทำแคมเปญถ่ายรูปกันเลยร้านเนี้ยมีมุมเยอะมากชั้นหนึ่งชั้นสองคือเลิศ มุมนี้ดีงามมาก มุมนี้คือมีความแบบเก่าสุด
เก่าๆใช่น่ารัก
น่ารักมากแต่จริงๆเขามีหลายมุมมากเลยนะ จะมีอีกมุมนึงที่ต้องถ่ายให้เห็นแบบประตูอิฐๆอะ
คือการที่จะแต่งตัวเข้ากับคาเฟ่อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบว่าขาวดำเนาะ คือจะเด่นมากๆ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ่ายให้แบบครึ่งตัวเห็นโต๊ะ แล้วก็กรอบรูปข้างๆ ทำเป็นเผลอชิมกาแฟเฉยๆนิดนึง ก็จะเป็นมุมที่สองนะคะ เป็นมุมแบบเก้าอี้ครึ่งวงกลม เวลาถ่ายก็จะถ่ายเต็มตัวแบบว่าให้ข้างหลังมันขาวๆ
เจเดนมาต่อกันที่คาเฟ่ที่สองนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่นาน กระโดดกันแหละหนึ่งสองสามฮึบ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดมาไม่นานมานี้ชื่อร้านว่าโจรี่นะคะอยู่ที่แถวลาดพร้าวที่เราเลือกคาเฟ่นี้มาคือสีสันบอกเลยว่ายังไงแม่
ตะแบนแตน
การตกแต่งร้านคือสวยมาก
สดใสอะมึง
เออ คือมันจะเป็นแนวแบบเน้นโทนสีสีแดงอะไรเงี้ย
เออหวานหวาน
ซึ่งเอาจริงร้านเนี้ยก็คือเหมาะกับช่วงช่วงนี้มาก แต่อย่างอย่างแรกเลยคือดูดูดูกระเป๋าเนี่ยเห็นว่าสลับกันแล้ว
ได้
เนี่ยกระเป๋าที่บิงสะพายเมื่อเช้า พอให้รายการถือเป็นเนี่ยเข้าวะก็เข้า
เข้า
คือมันมีแบบบอยๆได้ด้วยอะไปจ้า
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายมุมแรกก่อนนะคะ มุมหน้าร้านอันนี้เลยที่เห็นประตู แล้วก็จริงๆมันจะเป็นมุมทางเดินยาวๆตรงเนี้ยที่เขามาถ่ายกันเยอะๆนะคะแล้วว่ามันน่ารักมากๆ แล้วก็แต่งตัวร้านเนี้ยก็จะมาแนวแบบที่พวกเราใส่ได้เลย สีแบบดำๆให้มันตัดกับโทนสีแดง ฉันเจอมุมที่เหมาะกับผู้ชายแล้ว มุมนู้น มุมนู้นน่ะตรงนั้นน่ะ
หัวใจเหรอ
ตรงที่มันเป็นสังกะสีสีแดงอะเหมาะกับมึงมาก ไป มามุมนี้ก็คือต้องนั่งค่ะนั่ง เออน่ารัก
นั่งแบบชิค
น่ารักเอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยจริง สวยจริง มุมนี้ได้ อะไรแยงตา เฮ้ยหล่อหล่อหล่อเท่มากเท่มาก เดี๋ยววิจะลองเป็นแนวแบบรูปคู่รักคือที่นี่แบบน่ารักมาก มันจะเป็นธีมแบบแดงๆเนาะเอ้ยเฮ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 ้ยน่ารัก เฮ้ยบ้า ร้านนี้นะคะเขาก็จะขายเป็นเมนูแบบมีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มเออ
ๆใช
ซึ่ง่เมนูแนะนำร้านเนี้ยพี่เขาบอกว่าจะเป็นตัว Lady Bright Jelly มันจะเป็นเหมือนแบบว่ายูสุแล้วก็เป็นแบบลิ้นจี่อะไรเงี้ยซึ่งมันน่าทานมาก
นี่น่ากินอยู่แล้วเนี่ย
มุมในร้านอ่ะก็คือมุมที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเด็ดสุด
เปิดผ้าม่านแบบแสงเข้า
มุมริมหน้าต่างเออแสงสวยเดี๋ยวเรา
มุมนี้ก็เด็ด
มุมไหน
ตรงนี้เด็ดมากอะเอาจริงๆคือก็ได้อะก็โพสอย่างนี้ก็ได้ มุมนี้คือเด็ดใครมาควรนั่งมุมนี้
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้เลยปะ
โอเคครับ อย่างมุมนี้ก็เป็นมุมที่เด็ดที่สุดของในร้านนะฮะก็จะเป็นมุมหัวมุมแอบเปิดหน้าต่างให้แดดมันแยงเข้ามา
เปิดอันนี้ด้วยได้ปะ
feel แบบเกาๆอ่ะ เออ feel like a เกาหลีอะฮงแด
คือปกติหน้าที่เนี้ยจะเป็นหน้าที่แม่ แล้วคือวันเนี้ยเอ้ยวันเนี้ยแม่ไม่มาเห็นไหมเนี่ย
ยัง
ถ้าปกติแม่มาปุ๊บมันจะสั่งเลยว่าอย่าพึ่งมึงถ่ายให้สวย
เพเสีย
รูปนี้ต้องได้เป็นรูปรูปวิวใน ไอ จี เมนูสีชมพูอร่อยจริง
อันนี้ก็มีเยลลี่ อันนี้ดูดได้
อืมเราชอบอันนี้สุดอะลิ้นจี่
เออ อันนี้อร่อยสุดอันนี้อร่อยมาก
อุ้ยอร่อย
เขาเสียสละเขากินลิ้นจี่ให้
อืมอร่อยมันมีเยลลี่ด้วย
โคตร เฮ้ย กูจะกินลิ้นจี่ แม่แมวกินยังไง
ต้องกินให้สดใส
อ่ะกินไง
อีทุเรศ
สมมติว่าครีมมันเลอะปากกู มันเลอะอ่ะ
พี่ขอทิชชู่หน่อยเช็ดให้มันหน่อย ไม่เวลากินเอาจริงๆกูมีเทคนิคนะเว้ย ถ้าสมมติว่าเจอผู้ชายเดทแรกใช่ปะให้เขาจับเราไม่ได้ว่าเราแบบจะทำให้มันเปื้อนอะไรก็ทำอย่างเงี้ยเฮ้ย แบบเขินอะ
หยุดเรื่องเดทแล้วเดี๋ยวคาเฟ่นี้ปังมากแต่คาเฟ่ต่อไปจากที่นี่ไปประมาณห้านาทีปังไม่แพ้กัน สาม สอง หนึ่ง พาทุกคนมาร้านที่สามในคลิปของเรานะคะ ร้านนี้ตาชมาก มีความแบบเกาหลี แต่ว่าดูมีความ street minimal รวมๆกันอยู่
อืมใช่
ซึ่งมาจากร้านเมื่อกี้แค่ห้านาทีเท่านั้น ร้านชื่อว่า
บรู
บรู อ่ะอีกทีนึง บรูซึ่งร้านเขาว่ามุมที่เป็น signature เลยก็คือมุมที่เห็นป้ายร้านตรงนี้ แล้วก็ข้างในก็มีตู้สติกเกอร์ด้วยก็เดี๋ยวพวกเราพาไปดูไหม
ใช่
เราก็มีการเปลี่ยนธีมเสื้อผ้าให้มันมีความแบบดูเข้ากับร้านนี้ แล้วก็ร้านสุดท้ายที่เราจะพาทุกคนไปนะคะก็เปลี่ยนเป็นโทนแบบ
อือฮึ
ม่วงม่วงน้ำเงิน
cool ๆน้ำเงิน
น้ำ
เออ
ซึ่งจะบอกว่าแต่กระเป๋ายังไงเออเราก็มีการเอามาสลับกัน
เอ อ
กลุ่ม
mix and match กับชุดใหม
เอออันนี้แอบ่เอาแบบที่ใส่ card holder มาใช้
เออของบิงก็คือเอาของปอมมาใช้ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นให้เป็นแบบว่าถืออย่างเดียว เอาสายเก็บเพราะมันจะได้ดูแบบคล้องแขนได้
อืม
ของเฟิร์นก็เป็น pouch bag ที่อยู่ใน handle tote bag ของเลแกน
เพราะว่ามันมีความเข้ากับชุดไอเฟิร์นอะ
อุ้ย
แล้วของปอมก็เอาของบิงมาใช้นะคะ เอามาเป็นสะพายแบบ cross body
คนมุมเนี้ยคือมุมที่ดีมาก มุมที่เลแกนยืนอยู่ เพราะว่าถ้าถ่ายรูปมามันจะเห็นโลโก้ร้านแล้วก็เห็นท้องฟ้าด้านบน
Is there any way I can get out of here? A dreadful place to live in. I wanna let it all out without losing what I'm hiding. But I never wanted this to happen, so are we good? Oh, are you leaving? Leaving everything undone.
มุมหาทำอีกมุมก็คือมุมตรงนี้นะคะ เป็นแบบมุมหลังร้าน ถ้านั่งตรงนี้เนี่ยแบบ background มันก็จะเป็นคล้ายๆกับโปสเตอร์ของที่ร้านเลย คือแบบน่ารักมาก
Up to us to change it.
คือร้านนี้นะคะเขาก็จะเน้นเป็นแบบแนว take away เนาะก็จะมีที่นั่งเล็กๆด้านหลังร้านนะ
ใช่
วันนี้เรามาวันเสาร์ก็คนไม่เยอะมากนะ แต่ว่าน่ารักมากๆก็คือถ่ายรูปแบบมุมข้างหน้าให้เห็นท้องฟ้า
นั่งชิลๆเมามอยกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยน่ารัก
เออน่ารักแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปร้านสุดท้ายร้านนี้บอกเลยว่าเก๋กรุบงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมหนึ่งสองสามเราพาทุกคนมาคาเฟ่สุดท้ายนะคะ บอกเลยว่าร้านเนี้ยสาย hip ไม่ควรพลาดเพราะว่าสวยมากแต่เขาเปิดมาสักพักแล้วแหละ
ใช่
ร้านนี้ชื่อร้านว่า Black Sugar Cafe นะคะ จะอยู่แถวแถวย่านรามอินทราซึ่งร้านเนี้ยเขาจะแต่งเป็นแนวแบบดิบๆเลยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้รูปแบบไหนนะคะ
นะ
เพราะตอนนี้ก็คือเย็นมากแล้วร้านเขาปิดหกโมงตอนนี้กี่โมงห้าโมง
ห้าโมงแล้ว
Pain. This medicine keeps telling me I'm winning. Oh, Marilyn, where have you been? I've been looking for.
อันเนี้ยบอกเลยว่าโคตรเกาหลีโคตรมินิมอลน่ารักมาก มุมนี้คือดี
I've been up and down through heaven and hell.
ร้านเนี้ยนะคือ indoor outdoor คือได้หมด indoor คือมินิมอลป่ะมึง
เกาหลีเกาหลี
สาย hip ไม่ควรพลาดคือ hip จริงสวยจริง
ใช่
All my souvenirs, but I am gonna stay just one more night.
สำหรับ outfit ร้านนี้นะฮะ บอกอยู่แล้วเป็น black sugar ก็คือจะแต่งตัวมาแนวเอาผู้ชายมาง่ายๆเลยเรียบๆ ขาวดำอย่างเราก็คือแบบรองเท้าขาวกางเกงดำเสื้อขาวก็ match แล้ว เอาเวลาถ่ายรูปนะ อันนี้ trick เลยนะเว้ยผู้ชายหัวเราะ ถ้าแบบไม่มั่นใจหน้าตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบแก้วน้ำบังหน้าหน่อยแล้วก็ นิ้วชี้เนี่ยอย่าให้แบบอย่าให้พลาด แตะตรงไหนก็ได้ในหน้าเรา เอ๊ะ เอ๊ะ ได้
Now tell me where you've been and everything you've seen.
คือมุมนี้แบบน่ารักมากทุกคน จริงๆแล้วชุดสีโทนเข้มๆก็จะแบบน่ารัก
จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำที่เนี่ยอร่อยมาก อร่อยแบบดีอ่ะ โซดาคืออร่อยทุกแก้ว
Now tell me where you've been and everything you've seen. Did I arrive too late? Did I make
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคาเฟ่ที่วันนี้พวกเราสี่คนพาทุกคนมา hopping กันนะคะ บอกเลยว่าแต่ละที่เนี่ยตาชมากเป็นยังไงเพื่อนๆ
เด็ดก็คือทุกคนต้องมาตาม มุมถ่ายรูปก็คือแปะให้เลยว่าได้มุมไหนบ้าง
ชายหญิงมาได้หมดเพราะว่ามันเป็นสไตล์
ใช่
loft
ก็สำหรับใครนะคะที่จะตามก็คือปักพิกัดคาเฟ่ตามนี้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากตามกระเป๋าตามนะคะสำหรับ Charles and Keith นะคะ Spectrum Series รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็น Thailand Exclusive มีจำหน่ายที่ทั้งหน้าร้านแล้วก็ทั้งออนไลน์ที่ไทยเท่านั้นนะคะ ใครอยากตามนะคะ พุ่งตัวกันไปด่วนๆที่ช็อปนะคะ แล้วจะบอกว่าณตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับคนที่ซื้อ Spectrum Series เนี่ย ยกเว้นรุ่นที่เลแกนห้อยอยู่อันนี้นะ แต่ว่ารุ่นอื่นได้หมดเลย ถ้าสมมติซื้อปุ๊บ จะได้รับเป็นตัว lipstick case ที่ปอมห้อยอยู่ตอนนี้เขาจะแถม
ก็คืออันนี้นะคะ
lipstick case ฟรีไปเลยนะคะสำหรับการซื้อ Spectrum Series ของ Charles and Keith
โปรโมชั่นก็จะมีแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
เอาเป็นว่า Cafe Hopping รอบหน้าจะพาไปย่านไหน จะพาไปคาเฟ่แบบไหน ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
ใช่กดแชร์